สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้อุปกรณ์เสริมมาใหม่นะครับ นี่ก็คือไมโครโฟนที่ใช้นะครับ ซื้อมาแทนตัวเก่านะครับ นี่ก็คือกล่องของมัน นี่ก็คือกล่องใส่ นะครับ มีกล่องใส่เหมือนหูฟังบลูทูธเลยนะ ก็โอเคครับดูดีนะครับ เหตุผลที่ซื้อก็คือ <laughs> อันเก่าเราครับ สั่งมาเป็นคู่เหมือนกัน แต่มันหายนะครับ มันหายมันหายหรือมันเสียครับผม ถ้าจะบอกว่ามันเสียก็บางคนจะเข้าใจว่ามันพัง นะครับ แต่ถ้าแถวบ้านผมก็จะเข้าใจว่ามันหายก็คือมันเสียครับผม ครับผมก็ได้มาใหม่ เอามาลองดูครับก็ ซื้อมาไว้ เวลาบางครั้งเรา ถ่ายโครงถ่ายคลิปนะครับ พูดประชาสัมพันธ์ลูกน้องหน้าทงหน้าแถวถ่ายคลิปส่ง นะครับเจ้านายก็จะได้ยินเสียงให้มันชัดเจนนะครับ ไม่ต้องตะโกนเสียงดังถ้าเราตะโกนเสียงดังลูกน้องก็ว่ากันแล้วโอ้ยผู้จัดการ ตะคอกพูดแถวตะคอกด่าเสียงดังว่าลูกน้องอย่างนี้อย่างนั้นอีก มันมีต่างๆนานาครับ มีทั้งขาขึ้นขาลงนะครับถ้ามาจากบ้านเขาก็เรียกขาขึ้น นะครับ ถ้ากลับจากกรุงเทพเขาก็เรียกขาลง เป็นธรรมดาเหมือนกับชีวิตคนเราไม่ต่างอะไรกันครับ มีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติ ครับ สวยดีครับผมใครได้ก็สั่งไปเลยนะครับ ใน Shopee ครับผม Shopee กี่บาทล่ะ ไม่แพงนะ สองร้อยกว่าบาท ก็ถือว่าโอเคนะครับมันลดราคา พอได้พอได้ใครสนใจก็ลองเข้าไปดู ไม่มีอะไรส่วนได้ส่วนเสียกับ นี่เลยนะครับ แค่บอกให้รู้เฉยๆว่า ผมซื้อมาจาก Shopee แค่นี้แหละครับ